โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ไม่ใช่คลิปยาวเนาะเป็นคลิปสั้นๆ ทุกคนเห็นเพื่อนแม่ค้าวูบไหมใช่จ้ะตรงนั้นมีคนโอเคแม่ค้าก็โชว์โหดไงโชว์การโยนระเบิดสูตรอันสุดจะโหดของแม่ค้าเนาะก็ยัดไปสิคะแต่เออ ไม่เป็นไรนะคนคนเราย่อมผิดพลาดกันได้โอเคในเมื่อนั่งไม่ได้เราก็มายืนกันจ้าแล้วก็ปะไปเป็นระเบิดสูตรยัดไปอีกจังหวะนี้โดนไปจ้าร้อยห้าสิบห้านะแบบ เขาไม่ดาวกำลังตั้งท่าว่าจะยัดระเบิดสูตรอีกครั้งหนึ่งแต่เขายัดก่อนโอ้โหดาวไปจ้าแต่ไม่เป็นไรเขาดาวตามมา <laughs> บอกแล้วคนอย่างแม่ค้าไม่มีทางยอมเสียเปรียบนะเออ <laughs> เป็นกล่องก็ต้องเป็นกล่องด้วยกันสิหนูเออมาสิและจังหวะนี้ศัตรูเขาคานมาแม่ค้าก็ไม่ยอมทุกคนด้วยความที่แม่ค้าไม่ยอมแพ้ไงเขาคานแม่ค้าก็คานมาสิแข่งกันปะล่ะ <laughs> เป็นกล่องแม่ค้าก็จะแข่งอะมาคานมาหากันครึ่งทางก็ได้ <laughs> พอนุ่มว่าไงเอ้ยเป็นไงหนูระเบิดสูตรแม่ค้าอร่อยไหมอร่อยปะอร่อยปะ <laughs> เป็นกล่องไปเถอะเราอะไปกล่องไปด้วยกันเถอะถ้าแม่ค้าไม่รอดหนูก็ต้องไม่รอดตามแม่ค้า